คุณผู้ชมรู้ไหมว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงต้องใส่ชุดปลอดเชื้อรัดกุมขนาดนี้ ลังแต่ละใบถูกออกแบบมาพิเศษ ด้านในมีอะไร ถังน้ำขนาดใหญ่ที่ต้องมีให้เพียงพอใช้ได้ถึงสามวัน เขามีไว้ทำไม ในห้องปลอดเชื้อที่มีระดับความสะอาดแบบเดียวกับห้องผ่าตัดนี้ ไม่ได้มีไว้ผ่าตัดใคร แต่กำลังเลี้ยงดูแสนแสนชีวิตที่มีคุณค่าต่อการวิจัย และการเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์และการแพทย์ สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือ สัตว์ทดลอง
สัตว์ทดลองคือสิ่งมีชีวิตที่เอาเข้ามาเลี้ยงในห้องเลี้ยงสามารถสืบสายพันธุ์ได้ แล้วก็เอาไปใช้ในงานทางด้านวิทยาศาสตร์ เป็นงานวิจัยงานทดสอบทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ เวลาเราพูดถึงสัตว์ทดลองขึ้นมาหลายคนเนี่ยจะถามว่ามีประเภทใดบ้างที่เป็นสัตว์ทดลอง สัตว์ทั่วไปเป็นสัตว์ทดลองหรือเปล่า สัตว์ทดลองเองเนี่ยจริงๆสัตว์ทุกชนิดในนี้เนี่ยเมื่อจะมาเป็นสัตว์ทดลองมันต้องมีการการนำเข้ามามีการบริหารจัดการ มีการให้เขาเขาจัดการที่อยู่อาศัย การให้น้ำให้อาหาร การดูแลให้เขาอยู่อย่างสุขสบายไม่เครียด ตัวอย่างเช่นแมว ถ้าแมวจะมาเป็นสัตว์ทดลอง แมวก็จะต้องมีการนำเข้ามามีการให้น้ำให้อาหารที่เป็นเวลา ห้ามไม่มีการที่จะไปหยอกล้อหรือไปทำกิจกรรมอะไรที่ไม่ไม่ได้กำหนดเอาไว้ในโปรแกรมการการศึกษาวิจัย เพราะฉะนั้นสัตว์ทุกชนิดเนี่ยสามารถเป็นสัตว์ทดลองได้
จากปัญหาการขาดแคลนสัตว์ทดลองภายในประเทศ จึงเกิดความร่วมมือระหว่าง มหาวิทยาลัยมหิดล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกันก่อตั้งศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ เพื่อดำเนินการผลิตสัตว์ทดลองให้มีคุณภาพ และปริมาณที่เพียงพอต่อการใช้ในงานวิจัยในประเทศ ปัจจุบัน สัตว์ทดลองถูกใช้ในงานวิจัยมากถึง หกแสน ตัวต่อปี โดยที่ศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติสามารถผลิตสัตว์ทดลองได้ แปดแสน ตัวต่อปี
หน้าที่ของศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติมีหน้าที่ผลิตและบริการสัตว์ทดลองที่มีคุณภาพออกบริการให้แก่นักวิจัยทั่วประเทศ นอกจากนี้ก็ยังมีหน้าที่ให้บริการตรวจสอบคุณภาพในสัตว์ทดลองเพราะไม่มีหน่วยงานอื่นในประเทศเลยที่ให้บริการอย่างนี้ อันสุดท้ายก็คือมีหน้าที่สนับสนุนการวิชาการของประเทศไม่ว่าจะเป็นการทำวิจัยร่วมหรือการให้บริการวิชาการ ที่ศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติจะผลิตสัตว์ทดลองประเภทโรเดนต์และก็กระต่าย โรเดนต์เนี่ยก็จะมีในส่วนของหนูเมาส์ในส่วนของหนูแรดในส่วนของหนูตะเภานะคะแล้วก็กระต่ายก็จะเป็นอีกพวกหนึ่งความแตกต่างของสัตว์แต่ละชนิดก็เหมาะสมกับงานแต่ละชนิดที่แตกต่างกันไปตัวอย่างเช่นหนูเมาส์เนี่ยมีสรีระร่างกายที่เหมาะสมสำหรับงานวัคซีนก็จะไปใช้ในงานวัคซีนสูง ถ้าหนูแรดก็จะเหมาะสำหรับการศึกษาในเรื่องความเป็นพิษในการจับแล้วก็ให้สารก็จะโดนเอาไปใช้ในงานทดสอบความเป็นพิษของอาหารยา ถ้าหนูตะเภาเขาจะมีคุณสมบัติเฉพาะตัวอย่างเช่นเขาอยากจะไปทดสอบเกี่ยวกับ การแพ้ก็จะใช้หนูตะเภา หรือ กระต่ายเขามีคุณสมบัติเหมาะสำหรับเอาไปทดสอบในเรื่อง การลดไข้ก็จะเอาไปใช้ในงานลดไข้ก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับลักษณะงานแล้วก็การที่ที่จะเลือกสัตว์ที่เหมาะสมกับงานวิจัยนั้นๆแต่ในขณะนี้ในส่วนของศูนย์สัตว์ทดลองจะมีการให้บริการหนูเมาส์มาเป็นอันดับหนึ่งหนูแรดมาเป็นอันดับสองตะเภาและกระต่ายตามมา
ระบบการเลี้ยงสัตว์ที่ศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติใช้ แบ่งเป็นสองระบบ นั่นก็คือ Low Barrier และ Maximum Barrier ซึ่งเป็นระบบที่มีการออกแบบการก่อสร้าง วัสดุอุปกรณ์ ตลอดจนการดำเนินการของระบบ ให้สามารถควบคุมสภาพแวดล้อมภายในห้องเลี้ยงสัตว์ ทั้งกายภาพและชีวภาพ ให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน รวมทั้งยังสามารถลดโอกาสการติดเชื้อของสัตว์ทดลองได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย
Low barrier เนี่ยจะเลี้ยงสัตว์ทดลองประเภทเรียกว่า monitor animal monitor animal เนี่ยก็คือหนูที่เลี้ยงแล้วมีการตรวจสอบคุณภาพเนี่ยวางไว้ชัดเจนแล้วก็จะต้องปฏิบัติตามนั้น สัตว์ที่ออกมา ก็จะมีคุณภาพของเชื้อตามที่กำหนดเอาไว้ เมื่อเข้ามาในพื้นที่ในอาคารเลี้ยงสัตว์แล้ว อันดับแรกเลยเราจะตัดวงจรการติดเชื้อ พนักงานที่นี่ทุกคนมีสมบัติส่วนตัวติดตัวมาจากบ้าน เราไม่สามารถที่จะให้อนุญาตให้เขาเอาของที่ติดไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวน เอ่อ เข้ามา เพราะว่าทุกข้อทุกจุดที่มันเป็น dead space เนี่ยมันจะเป็นที่สะสมของเชื้อได้ ถ้าเราลดความเสี่ยงได้ พวกนี้เราขอให้อยู่ข้างนอกหมด รองเท้าทุกคู่ถุงเท้าทุกคู่ที่ใส่มาต้องถอดออกหมดแล้วก็ต้องใส่รองเท้าที่เราจัดการให้ หลังจากนั้นคนที่นี่เข้ามาเมื่อจะเข้าไปในห้องน้ำเองนะคะ ห้องน้ำเองต้องถอดรองเท้าออกแล้วเดินเข้าไปทำการอาบน้ำ อาบน้ำก็ต้องมีวิธีมีขั้นตอนการปฏิบัติงานอาบน้ำจะต้องทำความสะอาดตั้งแต่ข้างบนลงมาจนถึงด้านล่าง ใช้ผ้าเช็ดตัวทุกผืนที่ทางศูนย์จัดเตรียมไว้ให้ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีเชื้อโรคอยู่ในวัสดุที่จะใช้แต่งกายเข้าไปในพื้นที่ เวลาจะใส่ชุดเหมือนตัวที่ดิฉันใส่อยู่นะคะ ก็ไม่ใช่บอกว่าจะใส่ชิ้นไหนก็ได้ ทุกอย่างมี เอส โอ พี จุดแรกที่จะต้องใส่ก็จะต้องใส่ใส่หมวก ใส่หมวกแล้วก็ต้องใส่แมส ใส่แมสเสร็จแล้วเราก็จะต้องใส่เสื้อ เสื้อแล้วก็ค่อยใส่กางเกง สาเหตุที่จะต้องเริ่มจากศีรษะก่อนคือ ก็คือจริงๆเนี่ยมันจะมีการสมมุติว่ามันยังมีเชื้อโรคติดค้างอยู่ มันจะไล่ลงมาทีละส่วนทีละส่วนสุดท้ายจะไปกอง เพราะฉะนั้นเราจะได้ทำความสะอาดครั้งเดียว อันนี้มันก็จะเป็นขบวนการเพื่อลำดับขั้นตอนหรือควบคุมไม่ให้มีการกระจายของเชื้อออกไปอย่างกว้าง แล้วก็เวลาทำความสะอาดก็จะยากขึ้น อันนี้คือห้องเลี้ยงหนูเมาส์นะคะ ซึ่งมันเป็นตัวสัตว์ทดลองที่มีการใช้บริการมากที่สุด เราจะเห็นว่าจริงๆตรงนี้เนี่ยเมื่อเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเป็นห้องล็อกรูมมีประตูสองชั้น ซึ่งประตูตัวนี้เนี่ยเมื่อเปิดแล้วเราจะเห็นเวลาที่จะเข้าไปในห้องเลี้ยงสัตว์ ประตูด้านใน จะปิดตลอดเวลา ประตูสองประตูนี้เนี่ยห้ามเปิดพร้อมกัน สาเหตุที่เราต้องมีประตูตรงนี้เพราะว่า มันจะเป็นช่วย ป้องกันการติดเชื้ออีกระดับหนึ่งเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ย ที่เอาเข้าไปเนี่ยมันจะกองอยู่ในบริเวณนี้ แล้วจะทำให้เราอะทำความสะอาดหรือควบคุมเชื้อได้ง่ายตัวอย่างเช่น เมื่อเข้าไปคนสุดท้ายจะต้องคลีนอัพพื้นที่ก่อนที่จะเข้าไป เมื่อไม่มีคนปั๊บเราก็จะเปิดแสง ยู วี ซึ่งติดเอาไว้เนี่ย คนสุดท้ายที่ออกจากห้องทำงานจะต้องเปิดแสง ยู วี เพื่อทำการฆ่าเชื้อในห้องห้องล็อกรูมตัวนี้นะคะ ตอนนี้เราเข้ามาในห้องเลี้ยงหนูไม้แล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องดูก็คือในเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมในห้องเลี้ยงสัตว์ ค่ามาตรฐานที่เราตั้งก่อนที่จะเอาหนูเข้ามาเลี้ยงนะคะ ถ้าเราเทียบความสะอาดกับห้องในโรงพยาบาล มันก็คงจะเท่ากันกับห้องผ่าตัดหัวใจนะคะ จะเราเอาเกณฑ์นั้นมาใช้เป็นเกณฑ์สำหรับการเลี้ยงหนูที่นี่ อุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงหนูในขณะนี้ก็คืออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบวกลบหนึ่งองศา แล้วก็ความชื้นของที่นี่ก็จะมีค่าว่าจริงๆก็อยู่ระหว่าง สามสิบ ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความชื้น ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนอากาศก็จะมีการโฟลว์ของอากาศในทิศทางเดียวเข้าทางหนึ่งแล้วก็ออกไปอีกทางหนึ่ง โดยตัวของอากาศนะฮะจะต้องผ่านกรงเลี้ยงสัตว์ในแต่ละแรกเข้าไปแล้วก็ดูดออก
สัตว์ทดลองที่เป็นที่ต้องการของนักวิจัยมากที่สุดคือ หนูเมาส์ โดยมียอดการส่งออกถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ตัวต่อสัปดาห์ การที่จะผลิตหนูเมาส์ออกมาให้ทันได้นั้น จะต้องมีการวางแผนก่อนล่วงหน้า หก เดือน และแบ่งหนูเมาส์ออกเป็น เจ็ด กลุ่ม เพื่อจะได้มีการหมุนเวียนและผลิตออกมาได้ทัน
วงจรการผสมหนูเมาส์นะคะ ในแต่ละรอบการผสมเนี่ยจะใช้เวลารวมทั้งสิ้นเนี่ยเจ็ดสัปดาห์ โดยในสัปดาห์ที่หนึ่งจะเป็นสัปดาห์ที่เราจับตัวผู้กับตัวเมียผสมกัน ให้อยู่ด้วยกันเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ เพื่อให้ครบวงจรความเป็นสัตว์ แล้วให้แน่ใจว่าหนูตัวเมียทุกตัวเนี่ย ได้รับการผสมพันธุ์ การเลี้ยงหนูในช่วงที่ผสมเราจะใช้อัตราส่วนของตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยในอัตราส่วนหนึ่งต่อสาม แต่เมื่อเข้าสัปดาห์ที่สองของวงจรการสืบพันธุ์ เราก็จะทำการแยกตัวผู้ออกเพื่อไปไปเป็นพ่อพันธุ์ในกรงอื่น แต่ในของหนูหนูตัวเมียนะคะที่ผ่านการผสมพันธุ์แล้วก็จะไปเลี้ยงในกรงรวมกรงยาว ซึ่งในแต่ละกรงนี้จะเลี้ยงหนูแม่พันธุ์ได้สามสิบห้าตัวเราจะเริ่มเห็นว่าตรงช่วงท้องของหนูเนี่ยค่ะมันจะเริ่มมีมีลักษณะตุยๆเริ่มตั้งครรภ์อ่อนๆนะคะพอเข้าไปในสัปดาห์ที่สามของวงจรการสืบพันธุ์ในตอนนี้เราเราจะเห็นนะคะว่าเราจะเปลี่ยนกรงนะคะมาใช้กรงใสเราจะเห็นเพราะอะไรคะเราจะมองเห็นแล้ว เพราะเวลาหนูคลอดเนี่ยเราจะต้องไปรบกวนเขาน้อยที่สุด เราจะต้องไม่ไปสัมผัสตัวลูกหนูเลย เนื่องจากกลิ่นจากตัวของเราเองเนี่ยจะทำให้แม่เขาอะได้กลิ่นแล้วเขาจะไม่เลี้ยงลูก เพราะฉะนั้นการใช้กรงใสอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้เห็นเราจะเห็นนะคะว่าแม่หนูบางตัวจะเริ่มคลอดตัวอ่อน อันนึงในเรื่องของการบริหารจัดการเราจะเห็นนะคะว่ากรงอันแรกเนี่ยมันจะมีวัสดุรองนอนไม่เยอะแต่ตอนนี้เราจะเพิ่มวัสดุรองนอน ชนิดที่เพิ่มความอ่อนนุ่มก็คือให้ตัวแม่กับลูกเขาอยู่ดีที่สุด แม่หนูเขาเป็นสัตว์สังคมเขาเองเนี่ยจะมีสัญชาตญาณของความเป็นแม่ถ้ามาดูใกล้ๆนะคะจะเห็นนะคะเต้านมของแม่ทั้งสิบเต้า จะมีลูกหนูไปจองไว้หมด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอยู่ตรงไหนทันทีที่เขาสังเกตเห็นพฤติกรรมว่าลูกหนูหิวนมเขาพร้อมที่จะให้ลูกหนูทุกตัวเข้าไปดื่มนมจากอกของเขา เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับช่วยกันดูแล ลูกหนูที่เราเห็นนะคะ ตอนนี้มันจะเป็นตัวไม่มีขน เมื่อเวลาผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งลูกหนูได้เข้าสู่อาทิตย์ที่สองของของการลืมตาดูโลก โดยเราจะเห็นขน สีขาวๆเริ่มขึ้นอาทิตย์นี้เนี่ยลูกหนูจะเริ่มกินอาหาร จะมีเศษอาหารที่แม่แทะตกตามพื้น เขาก็เริ่มเก็บเศษอาหารกิน แต่ยังกินได้ไม่มาก แต่เหมือนกับลิ้มลองว่าเออนอกจากนมแม่เนี่ยมันมีประเภทไหน เมื่อเข้าสู่สัปดาห์ที่สามลูกหนูจะมีความพร้อมที่จะให้มีการหย่านมกินอาหารเม็ดได้ด้วยตนเอง มี ขนาดขนปกคลุมร่างกาย เพราะฉะนั้นในถึงตอนนี้นะคะ เราก็จะทำการแยกลูกหนูออกจากแม่หนู อันนี้นะคะก็คือลูกหนูอายุสามสัปดาห์ที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งแยกออกจากแม่ มาเลี้ยงรวมกันเพื่อนำไปใช้ในงานวิจัยในงานทดสอบ หรือในงานผลิตวัคซีนของประเทศนะคะ
นอกจากนี้ในระบบการเลี้ยงสัตว์ทดลองแบบ Low Barrier ยังมีห้องต่างๆที่ควบคุมการติดเชื้อ และต้องดูแลให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน
ตอนนี้นะคะจะเห็นว่าพนักงานของเราเองเนี่ยกำลังทำการเตรียมน้ำอยู่ ซึ่ง การเตรียมน้ำหรือการให้น้ำหนูที่นี่นี่จะต้องมีการเปลี่ยนน้ำให้สัตว์ทดลองอย่างน้อยสองครั้งต่อสัปดาห์ เรื่องการหาขวดน้ำที่มาใช้ในงานสัตว์ทดลองนะคะ ไม่ใช่บอกว่ามีขวดแบบไหนก็ได้เอาฝาจุกปิดเอาหลอดใส่ให้แล้วก็ไปให้หนูกินได้เลย แต่เราต้องคำนึงถึงว่าหนึ่งขวดน้ำสำหรับสัตว์ทดลองป่าต้องกว้าง ต้องใช้วัสดุทาล้างทำความสะอาดเข้าไปคลีนอัพไปทำความสะอาดภายในขวดได้หมด เพราะว่าถ้าเราไม่สามารถทำอย่างนี้มันจะมีการตกค้างของสารหรือที่สะสมของเชื้อโรคอยู่ภายในขวด ก็จะเกิดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในสัตว์ทดลองนะ ในเรื่องของการที่จะนำอาหารเข้าไปใช้เนี่ยทุกอย่างเองเนี่ยจะต้องควบคุมตัวอย่างเช่น เราจะไม่อนุญาตให้นำถุงอาหารที่นำมาจากข้างนอกเนี่ยเข้าไปในห้องเลี้ยงสัตว์ เพราะฉะนั้นต้องมีวิธีการ วิธีการคืออะไรก็คือต้องมีภาชนะที่ปราศจากเชื้อที่ผ่านการล้างและอบนึ่งฆ่าเชื้อแล้วเอาเข้ามา แล้วก็มีการเอาอาหารจะมีพนักงานเองเนี่ยมานำอาหารเข้าไปตามใบสั่งของแต่ละห้องเลี้ยงเนี่ยเอาไปส่ง สัตว์ทดลองเนี่ยที่อยู่ในเลี้ยงเป็นแมสเราจะไม่ให้อาหารสดเพราะอาหารสดนี่จะมีการป้องกันการติดเชื้อหรือควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อได้ยากมากเนื่องจากมีความชื้น เพราะฉะนั้นสัตว์ทดลองก็เลยจะต้องมีการใช้อาหารสำเร็จรูปตัวที่เรากำหนดที่เราต้องดูเลยนะคะ ก็จะต้องไปดูซิว่าตัวหลักๆไม่ว่าจะเป็นตัวของ moisture เนี่ยมันเกินไหม เพราะว่าจริงๆถ้า moisture เกินเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดเชื้อราเอาไปเลี้ยงสัตว์ไม่ได้ ถ้าเป็นไฟเบอร์ตัวนี้ก็จะช่วยให้ตัวการขับถ่ายของหนูได้ดี เพราะฉะนั้นจะต้องมีตามมาตรฐานเพื่อให้การเจริญเติบโตของหนูเนี่ยเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน ระบบอันที่สองเป็น maximum barrier maximum barrier เนี่ยจะมีการป้องกันการติดเชื้อที่เข้มงวดกวดขันมากกว่า ใน low barrier โดยใน maximum barrier จะมีการตรวจสภาพแวดล้อม ตรวจวัสดุอุปกรณ์ ตรวจทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าไปในห้องเลี้ยง แล้วก็มีความถี่ในการตรวจเนี่ยมากกว่า low barrier สัตว์ที่ผลิตได้จาก maximum barrier จะเรียกว่าเป็นสัตว์ปลอดเชื้อจำเพาะ หมายความว่าในตัวสัตว์เนี่ยเราสามารถการันตีต่อลูกค้าได้เลยว่าสัตว์ตัวนี้ไม่มีเชื้ออะไรอยู่ในตัว ใน maximum barrier นี่มันจะมีความพิเศษหรือมีการป้องกันการติดเชื้อที่เข้มงวดกวดขันมากกว่าในตัวของ low barrier จะเห็นจากตั้งแต่ทางเข้านะคะ ทุกคนที่จะเข้ามาในส่วนของ maximum barrier จะต้องมีคีย์การ์ดเฉพาะที่จะให้เขาเข้ามา สิ่งที่ตามมาก็คือจะต้องมาเปลี่ยนชุด ชุดของ maximum barrier นะคะ จะเป็นชุดที่มีคุณสมบัติพิเศษ ก็คือจะเป็นชุดที่ไม่มีไฟฟ้าสถิต จะทำให้พวกอนุภาคเล็กๆ หรือเชื้อโรคไม่สามารถจะเกาะอยู่บนชุดของเราได้ ถ้าสมมติมันมีการเกาะมันก็จะตกตก พอตกแล้วจะไปอยู่ที่ไหน ถ้าเราสังเกตเมื่อกี้ตอนในห้องแต่งตัวนะคะ เราก็จะมี sticky mat หรือหรือแผ่นเหนียวๆนะคะ ตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวดัก ถ้ามันมีอะไรที่ติดมาก็จะจะหล่นอยู่ที่นู่น แล้วมันก็จะโดนโดนดึงเอาไว้ หลังจากนั้นเราจะต้องเดินผ่านตัว Air Shower Air Shower จะทำหน้าที่เป่าพวกอนุภาคอะไรที่อยู่ข้างนอกเนี่ยตกลงสู่พื้นทั้งหมดเป็นการเพิ่มการป้องกันการติดเชื้อจากบุคคล เมื่อเข้ามาในห้องนี้ท่านจะสังเกตเห็นนะคะว่าจะมีความแตกต่างจากห้องของ Low Barrier จะเห็นนะคะว่าผนัง ผนังห้อง จะเรียบ ผนังห้องตัวนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็น Modular Theater จะไม่มีรอยต่อของผนังเลย ระบบน้ำ Low Barrier ยังเป็นน้ำเป็นขวดขวด มีคนเตรียม แต่ตรงนี้เนี่ยเราจะเพิ่มความเข้มงวดกวดขันในเรื่องของการให้น้ำ อันนี้จะเป็นระบบน้ำอัตโนมัติ ซึ่งจะเป็นน้ำ อาร์ โอ จากโรงกรองน้ำส่งมาตามท่อนะคะ แล้วก็จะผ่านเข้ามาที่เครื่องกรอง เครื่องนี้จะเป็นเครื่องกรองน้ำชนิดพิเศษนะคะ น้ำ อาร์ โอ ที่ผ่านมาที่ Pre-filter ตัวนี้เนี่ย เมื่อเมื่อผ่านระบบกรองตัวนี้แล้วเนี่ย โคโลนีของของเชื้อในน้ำนะคะจะเป็นศูนย์ สามารถที่จะนำไปเลี้ยงสัตว์โดยโดยส่งผ่านท่อนะคะ เข้ามาที่กรงเลี้ยงสัตว์ สังเกตนะคะหนึ่ง หนึ่งกรงก็จะมีหนึ่งท่อ เพราะฉะนั้นในส่วนของหนึ่งกรงหนึ่งท่อ อันนี้มันจะเป็นการป้องกันการติดเชื้อ หมายความว่าถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นมันก็จะอยู่ในกรงนี้เราสามารถเช็คได้ ก่อนการทำงานน้ำพวกนี้จะตั้งระบบอัตโนมัติเอาไว้ แล้วให้มันมีการไหล ไหลทิ้งเหมือนกับเป็นถ้าเป็นภาษาทางเราก็จะบอกว่าการฟลัดน้ำทิ้งนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีเชื้อโรคชนิดใดที่ค้างอยู่ตามท่อโดนปล่อยมาให้สัตว์ทดลองกิน นอกจากในเรื่องของระบบน้ำนะคะ เราก็จะดูเรื่องระบบของกรองอากาศ ถ้าเป็น maximum barrier ระบบกรองอากาศจะใช้ฟิลเตอร์ สาม ชั้น เพราะฉะนั้นอากาศตัวนี้ เมื่อ flow เข้ามาจะปราศจากเชื้อ แล้วก็จะเป็นอากาศเขาเรียก fresh air ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นอากาศใหม่ทั้งหมดที่ผ่านเครื่องกรองนะคะ เข้ามาในห้องเลี้ยงแล้วก็ไหลออก อาหาร Maximum Barrier ไม่สามารถที่จะใช้อาหารทั่วไป จะต้องเป็นอาหารที่ผ่านการอบนึ่งฆ่าเชื้อแล้วเท่านั้นถึงจะนำมาเลี้ยงสัตว์ได้ จะโดยวิธีการอบนึ่งฆ่าเชื้อหรือโดยการอาบรังสีก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆคือเมื่อตรวจแล้วเชื้อในอาหารก็ต้องเป็นศูนย์ ถึงจะสามารถนำมาเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ
การวางระบบในเรื่องของการขนส่ง ถือได้ว่าเป็นประการด่านสุดท้าย ก่อนที่จะนำสัตว์ทดลองออกไปสู่นักวิจัย สัตว์ทดลองจะถูกนำมาบรรจุใส่กล่อง ซึ่งถูกออกแบบมาพิเศษ โดยภายในกล่องจะถูกบุด้วยมุงลวด เพื่อป้องกันการกัดแทะของสัตว์ทดลอง และผ่านการฆ่าเชื้อโรค นอกจากนี้ยังมีบ่าเพื่อเพิ่มช่องระบายอากาศ ในเวลาที่กล่องถูกวางซ้อนกัน สัตว์ทดลองที่ถูกบรรจุใส่กล่องแล้ว จะถูกนำมาไว้ภายในห้องพักสัตว์ เพื่อให้สัตว์ทดลองได้มีการปรับตัวก่อนออกไปสู่ภายนอก โดยห้องพักสัตว์และรถขนสัตว์ จะต้องมีการตั้งอุณหภูมิที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศา ให้เท่ากับสิ่งแวดล้อมเดิม เพื่อให้สัตว์ทดลองที่จะส่งออกไปนั้น มีคุณภาพเหมือนอยู่ในห้องเลี้ยงสัตว์ทดลอง น้ำถือได้ว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่หล่อเลี้ยงระบบการเลี้ยงสัตว์ทดลอง เพราะน้ำถูกใช้ทั้งในเรื่องของการอุปโภคและบริโภค การควบคุมการติดเชื้อในน้ำเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจและเข้มงวด เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำจะไม่ส่งผลกระทบต่อการเลี้ยงสัตว์ทดลอง
น้ำเป็นที่รวบรวม เป็นที่นำพา เชื้อโรคเข้าไปที่ร่างกายสัตว์โดยตรง เพราะฉะนั้นการควบคุมน้ำให้สะอาดปราศจากเชื้อ เราจะต้องทำตั้งแต่ขั้นต้นของการดำเนินการ ตั้งแต่ต้นน้ำที่จะเอาน้ำเข้ามาในเก็บในศูนย์สัตว์ทดลอง น้ำที่ใช้ในการเลี้ยงสัตว์นะคะ จะเป็นน้ำที่มีทั้งสองส่วน คือส่วนหนึ่งเป็นน้ำบาดาล อันที่สองจะเป็นส่วนที่มาจากน้ำประปา โดยน้ำทุกชนิดจะต้องผ่านถังกรองอันแรกนะคะ ซึ่งถังกรองอันแรกนี่มันเป็นกรอง เป็นถังกรองสำหรับกรองโลหะหนักออกจากน้ำ หลังจากนั้นเนี่ยน้ำจะผ่านเข้าไปในเครื่องกรองอันที่สอง ซึ่งจะเป็นกรองสำหรับทำน้ำกระด้างนี่ให้มันเป็นน้ำอ่อน แล้วจากส่วนของน้ำอ่อนนี่จะถูกส่งไปเก็บยังถังน้ำที่มันจะเป็นเก็บน้ำ เป็นน้ำดิบที่ใช้ในงานเลี้ยงสัตว์ งานสัตว์ทดลองนี้จะใช้น้ำเยอะมาก เรามีถังน้ำดิบขนาด แปดหมื่น ลิตร เพื่อเก็บน้ำแล้วให้แน่ใจว่าจะมีน้ำใช้อย่างน้อยเป็นเวลา สาม วัน อันนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการป้องกันการติดเชื้อทั้งหมด เพราะว่าเราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนกรงอย่างน้อยเนี่ยสองครั้งต่อสัปดาห์ เพราะฉะนั้น เราต้องแน่ใจว่าเรามีน้ำที่จะไปล้างทำความสะอาดกรง มีน้ำให้หนูดื่มนะคะ น้ำจากถังเก็บน้ำใหญ่นะคะ จะถูกส่งเข้ามาในอาคารผลิตน้ำ อาร์ โอ หรือ Reverse Osmosis System ซึ่งในระบบน้ำตรงนี้จะคือจะเป็นการฆ่าเชื้อในน้ำแล้วก็ให้ได้น้ำปราศจากเชื้อโรคโดยวิธีการก็คือจะต้องผ่านเครื่องกรอง ซึ่งภายในเครื่องกรองจะมีการเติมโอโซนเข้าไปในน้ำตลอดเวลาในขณะเดียวกันน้ำพวกนี้จะต้องวิ่งผ่านแสง ยู วี นะคะ เพื่อฆ่าเชื้อในน้ำ เพราะฉะนั้นมันจะมีการไหลวนของน้ำตลอดเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศักยภาพของการกรองของเครื่องที่เราเห็นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมีศักยภาพในการกรองน้ำ อาร์ โอ อยู่ที่ สองพัน ลิตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะเป็นเพียงพอต่อการใช้งาน ทำให้ตรงนี้เองเนี่ยเรามีน้ำสะอาดใช้ตลอดเวลา การฆ่าเชื้อวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานเลี้ยงสัตว์เป็นเรื่องเรื่องที่สำคัญมาก เพราะถ้าเราดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าอุปกรณ์ที่อยู่รอบตัวสัตว์ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นจุดที่สามารถนำเชื้อโรคไปที่ตัวสัตว์ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยจู่โจมไปที่ตัวสัตว์ได้ กรงที่ทำการขูดเอาวัสดุรองนอนออกแล้วจะส่งผ่านมายังห้องล้างทางสายสายพานส่งของนะคะ แล้วก็จะมีการเคลื่อนย้ายกรงพวกนี้ไปยังเครื่องล้างกรง โดยเครื่องล้างกรงตัวนี้จะมีประสิทธิภาพสามารถทำให้กรงแห้งแล้วฆ่าเชื้อในตัวได้ เพราะวันหนึ่งเนี่ยจะมีกรงที่ส่งออกมาล้างเนี่ยประมาณ สองพัน กรง เพราะฉะนั้นเครื่องล้างตัวนี้เนี่ยจะมีความเร็วในการล้างกรงได้นี่ประมาณ สองร้อย กรงต่อนาที เครื่องนี้คือเครื่องอบนึ่งฆ่าเชื้อด้วยไอน้ำเป็นขั้นตอนสำคัญที่สุดของงานเลี้ยงสัตว์ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นปราการด่านสำคัญที่จะคัดกรองว่า ไม่มีเชื้อโรคเข้าไปในห้องเลี้ยงสัตว์ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนในตรงนี้เองเนี่ยเราจะมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดตัวอย่างเช่นทุกครั้งที่เราจะเอาอุปกรณ์พวกนี้เข้าเครื่องอบนึ่งฆ่าเชื้อเราก็จะต้องมีเขาเรียก marking tape นะคะ มันจะเป็นเทปเล็กๆที่จะต้องติดเอาไว้ที่เครื่องตรงนี้ซึ่ง marking tape ตัวนี้เมื่อมันผ่านผ่านขั้นตอนการอบนึ่งฆ่าเชื้อ แล้วพบว่ามันเป็นไปตามขั้นตอนนั่นคือสะอาดไม่มีเชื้อปราศจากเชื้อหรือ sterile marking tape ตัวนี้จะเปลี่ยนสีนะคะเป็น เป็นสีแถบสีดำอันนี้จะเห็นนะอันนี้มันจะเป็นแถบสีขาวอันนี้ยังไม่ใช้งานแต่ถ้ามันใช้งานแล้วก็ ปลอดเชื้อนะคะเทปจะมีเทปสีดำเกิดขึ้นอันนี้มันก็จะทำให้เราสามารถควบคุมแล้วก็ป้องกันการติดเชื้อจากวัสดุอุปกรณ์งานเลี้ยงได้ค่ะ อีกกิจกรรมหนึ่งที่มีความสำคัญมากที่จะยืนยันคุณภาพของสัตว์ทดลองก็คือขบวนการตรวจสอบหรือ คิว ซี หรือ Quality Control ว่าสัตว์ทดลองที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยมีคุณภาพได้ตามมาตรฐานที่กำหนดหรือเปล่า ซึ่งในการตรวจสอบคุณภาพนี่จะแบ่งออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆก็คือในส่วนของการตรวจสอบคุณภาพสุขภาพ การตรวจสอบคุณภาพพันธุ์ และอันสุดท้ายคือการตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม
การตรวจสอบคุณภาพสุขภาพของสัตว์ทดลองนั้น เพื่อเป็นการยืนยันว่า สัตว์ทดลองปราศจากเชื้อแบคทีเรีย รา และไวรัส ตามข้อกำหนดของศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติที่ได้วางไว้ โดยใช้วิธีการตรวจค่าเลือด และการผ่าพิสูจน์ซาก ในส่วนของการตรวจสอบคุณภาพพันธุ์ของสัตว์ทดลอง จะมีการตัดชิ้นส่วนของหางมาสกัด ดี เอ็น เอ และเข้าเครื่อง พี ซี อาร์ เพื่อขยาย ดี เอ็น เอ ให้มีปริมาณมากขึ้น เพื่อดูรูปแบบพันธุกรรมของสัตว์ทดลอง ว่าแตกต่างจากเดิมหรือไม่ และสุดท้ายก็คือการตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวสัตว์ทดลอง เช่น กรง น้ำ อาหาร วัสดุรองนอน และอากาศ จะไม่ส่งผลต่อสุขภาพของสัตว์ทดลอง
ในการที่จะตรวจคุณภาพอากาศโดยโดยใช้อาหารเลี้ยงเชื้อเนี่ยเราจะต้องรู้จำนวนสัตว์ที่อยู่ในห้อง เราจะต้องรู้พื้นที่ของห้องนะคะ แล้วเราจะคำนวณออกมาว่าห้องนี้เองเนี่ยควรจะวางเพลทเลี้ยงเชื้อนี่เท่าไหร่ วิธีการก็จะเริ่มต้นโดยกระดาษเอามาวางทำการหงายเพลทเอาไว้ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้อากาศผ่าน สิบห้า นาที เพื่อให้ particle ที่อยู่ในอากาศภายในห้องที่มันมีการหมุนเวียนเนี่ยตกไปที่ agar plate หลังจากครบ สิบห้า นาทีนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะต้องทำการสเปรย์มือเพื่อไม่ให้แน่ใจว่าไม่มีเชื้อที่ไม่มีติดมากับตัวเรานะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะทำการเก็บ plate label นะคะ แล้วก็ส่งห้องปฏิบัติการ
เมื่อเราได้รับจานอาหารเลี้ยงเชื้อจากห้องเลี้ยงที่เขาเก็บตัวอย่างอากาศมา ก็นำมาเข้าห้องปฏิบัติการ เสร็จแล้วเราก็จะไปบ่มในตู้บ่มเชื้อ เพื่อให้แบคทีเรียหรือเชื้อราเนี่ยเจริญเติบโตในอาหารเลี้ยงเชื้อเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาอาหารเลี้ยงเชื้อจากตู้บ่มเชื้อเนี่ยเอามาตรวจสอบในตู้ปลอดเชื้อนะคะ ถ้าเชื้อแบคทีเรียนะคะจะขึ้นเป็นจุดกลมๆนูนๆแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเชื้อราก็จะเป็นใยเห็นไหมคะ ตรงจุดนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการนำไปตรวจวัดด้วยเครื่อง colony counter นะคะ มีการตรวจนับจำนวนแบคทีเรียหรือเชื้อราที่ขึ้น แล้วก็ส่งผลไปให้ห้องเลี้ยงว่าจำนวนแบคทีเรียและเชื้อราที่ขึ้นขนาดนี้เขาจะต้องไปทำการ อบฆ่าเชื้อห้องหรือว่าทำความสะอาดห้องใหม่หรือเปล่านะ เหมาะสมที่จะใช้เลี้ยงสัตว์ทดลองหรือไม่
ในกรณีที่เรา คิว ซี แล้วเราไปไปพบเหตุการณ์ผิดปกติขึ้นในในโคโลนีสิ่งที่เราต้องแก้ไขคือหนึ่งเราต้องตรวจหาสาเหตุทันทีว่าสาเหตุนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรจะต้องทำการปรับปรุงแก้ไขและป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีกแต่ถ้าในกรณีที่สาเหตุที่เกิดขึ้นหรือมีการระบาดของเชื้อต้องห้ามเกิดขึ้นในโคโลนีอันนี้ก็ต้องต้องบอกว่าเหตุการณ์จะรุนแรงชนิดที่จะต้องฆ่าหนูทิ้งทั้งโคโลนีทำการทำความสะอาดพื้นที่เลี้ยงสัตว์ใหม่แล้วก็นำสัตว์เข้ามาแต่อันนี้มันเป็นกรณีสุดท้ายแล้วมันเกิดการระบาดของเชื้อ ชนิดรุนแรง แต่ในส่วนของศูนย์สัตว์ทดลองเองตั้งแต่เปิดศูนย์มาจนถึงปัจจุบันเรายังไม่เคยเจอเจอกรณีที่มีการระบาดของเชื้อจนถึงขั้นต้องปิดโคโลนีการเลี้ยงสัตว์ ในอนาคตนะคะ ตัวสัตว์ทดลองเนี่ยจะมามีบทบาทในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์ มีการศึกษาแล้วก็มีการใส่ยีนของมนุษย์ หรือยีนที่น่าสนใจเข้าไปในสัตว์ทดลอง ซึ่งเรียกว่า transgenic animal แล้วสัตว์ทดลองตัวนี้จะเป็นตัวแทนของมนุษย์ เราจะได้ผลการศึกษาที่แม่นยำยิ่งขึ้น มาเป็น ตัวแทนของมนุษย์ในการศึกษาโรคชนิดต่างๆ หรือ ในสัตว์บางตัวมันจะมีลักษณะของวิการของโรคคล้ายๆคนตัวอย่างเช่น หนูก็มีไตเป็นโพรง เพราะฉะนั้นหนูที่มีไตเป็นโพรงตัวนี้จะสามารถที่จะมาพัฒนาเป็นตัวแทนของมนุษย์ในการศึกษาโรคไตในมนุษย์ได้หรือเปล่า อันนี้ก็คือสิ่งที่ท้าทายที่นักผลิตสัตว์ทดลองเองเนี่ยมีความสนใจแล้วก็อยากรู้แล้วก็อยากจะพัฒนาให้เกิดขึ้นที่นี่ อยากจะให้นักวิจัยทุกท่านนะคะที่ใช้สัตว์ทดลองเหล่านี้ในงานวิจัยของท่านเนี่ยได้ตระหนักถึงคุณค่าของสัตว์ทดลอง เล็กๆที่ไม่มีโอกาสที่จะเลือกเกิดเลือกตายหรือเลือกใช้ชีวิต เพราะชีวิตของเขาโดนกำหนดโดยพวกเราที่เป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นเมื่อเรากำหนด วงจรชีวิตของของเขาได้ เราก็สามารถกำหนดผลงานของเราที่ใช้เขามาเป็นตัวแทนของมนุษย์ในการศึกษา ใครจะรู้ว่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ท่านใช้ในงานวิจัยในวันนี้จะส่งผลกระทบ ต่อคุณภาพชีวิตของมนุษย์ทั้งโลก ในอนาคตก็เป็นได้